มาแล้วว่า Plunger camera man Skibidi ตีกันเองเหรอ เอาแล้วไงมันหลอนอะไรวะเนี่ย ยังไง อุ้ย แล้วมี Titan Drill Man รอข้างเมือบอยู่นะ เอาแล้วครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ซึ่งมีการปล่อย EP ที่ สามสิบเจ็ด part หนึ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนั่นเอง ซึ่งความเดิมก่อนหน้านี้นั้นต้องบอกเลยว่ากลุ่มอาริอันฮะได้มีการบุกไปยังฐานของ Skibidi Toilet base หนึ่งเรียบร้อยแล้วนั่นเองฮะมีทางด้านของ Titan TV Man ที่คอยคุมเชิงอยู่ด้านนอก ส่วนด้านในนั้นจะเป็นทางด้านของกลุ่มอาริอันตัวจิ๋วครับที่เตรียมตัวจะช่วยทางด้านของ Drill Woman มานั่นเองครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าเหล่าพันธมิตรจะสามารถช่วยทางด้านของ Drill Woman ได้ไหมและเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงกันต่อนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากด้วยกดไลค์ฝากด้วยกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาว่ะเปิดหัวมาก็บวกกันเลยว่ะทุกคน เฉดโด อย่างเท่อะ อาริอัสตัวจิ๋วเจอกับ Skibidi Toilet มนุษย์ทดลอง ยังไง ฉันด่าสมเพช เหมือน titan ของพวกแกเลยโอ้โหจะบีบก็ตายแล้วป่ะ เอาแล้วว่ะใช้ jetpack ฉีกไปได้ ยังไง นี่เลย โอ้ คือเตะกระเด็นไปเลย ใครมาอีกหนึ่งมาแล้วว่า Plunger camera man เชด โอ้โหแต่ตัวมันใหญ่มากอ่ะ Assassin Drill Man ยังวิ่งอยู่เลย อย่างแรกนะข้าจัดการเพื่อนของแกได้แล้วหนึ่งและตอนนี้ฉันเริ่มจะชอบแกแล้วแหละ เอาแล้วว่ามีคนมาช่วย อย่างไงโอ้โห Skibidi ตีกันเองเหรอ เอาแล้วไงมันหลอนอะไรวะเนี่ย เชดเอาแล้ว ที วี Woman คือ ที วี Woman ไปควบคุมเหรอ เชดโด มาว่ะ บอกเลยว่าไม่มีตัวตัวตัวเล็กกว่าแล้วไงใครแคร์ ไอ้นี่มันหลุดจากการโดนควบคุมแล้วดิ วิ่งก่อนอยู่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ยังไง โอ้โหลิ้นพิชันชอริเวียง อย่างเท่ โอ้ยอะไรอ่ะ ปล่อยสารเนาะ มันปล่อยอะไรสีม่วงมาเว้ย เอาแล้วไงเกิดภาพหลอนแน่นอนทรงนี้ นี่ไง เหมือนอยู่อีกที่หนึ่ง เอาแล้วย้อนมิติกลับไปหนึ่งรอบ ไม่ได้ย้อนมิตินะมันคือภาพหลอนเว้ย เป็นเหตุการณ์ที่ฐานทัพของพวกดริลแมนโดนทำลาย จะปั่นหัวเหมือนกับทางด้านของ titan Drill Man หรือเปล่า เอาแล้วไง เรียบร้อย มันคือหน้าผาทั้งนั้น โอ้ my god ประเด็นคือจะโดนหลงกลหรือเปล่า ยังไง อุ้ย แล้วมี Titan Drill Man รอเขมือบอยู่นะ What นี่ไง ทุกอย่างมันคือภาพหลอนเว้ย ประเด็นคือจะได้สติกลับมาเมื่อไหร่นั่นแหละ เอาแล้วไง ไงสวัสดี เออดื่มอะไรสักหน่อยไหม ดื่มอย่างนั้นเหรอ ดื่มอย่างนั้นเหรอ บอกเลยว่าไม่หลงกล เอาว่ะ Assassin Drill Man จัดการสูตรหกได้เหรอ หรือเป็นแค่ภาพลวงตาอีกเหมือนเดิม นี่ไง กลับมาอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน เฮ้ย ไอ้สูตรหกแตกแล้วเหรอ ไม่ สูตรหกอยู่นู่น เรียบร้อยแล้วไง โอ้โห แล้วแม่งมาขวางไว้ ไอ้ผีดิบตัวนี้อุ้ย เอาแล้วไง ตอนนี้ทางด้านของ Clock Woman คือโดนภาพหลอนไปแล้ว ท่านหัวหน้า คุณสามารถช่วยฉันได้นะ ช่วยยังไง ช่วยยังไง โอ้ my god คือหัวหน้า พูดมาจากหลุมคุณหลุมศพอะนะ เอาแล้วไง แล้ว Clock Tower ตอนนี้มันโดนทำลายไปแล้วไม่ใช่หรอ Clock Tower นี่ไง เรียบร้อย ประเด็นคือใครจะมาช่วยดีกว่า โอ้ my god คือถ้าเกิดไม่รู้ว่าเป็น ดีไอ้สูตรหกมันมา งานงอกแล้ว อ้อ อะไร ระเบิด ตะปูระเบิดเหรอ มาว่ะ ไอตัวที่ใช้มือขุด normal demand ตัวที่ติดเชื้อ ใช่ไหม เชด อุ้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part หนึ่งจากช่องคุณ dom studio เนื้อเรื่องยังคงดุเดือดเหมือนเดิมเลยนั่นเองสำหรับใครที่ตามเนื้อเรื่องไม่ทัน เราจะทำการ recap หรือสรุปให้ฟังกันอีกหนึ่งรอบว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เมื่อเริ่ม อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part หนึ่งมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มอารยานตัวจิ๋วบุกเข้าช่วยเหลือ Drill Man ครับแต่ก็ต้องฝ่าด่านพวก Skibidi Toilet มนุษย์ทดลองไปให้ได้ก่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายๆแล้วฮะ ด้วยความที่พวก Skibidi Toilet มนุษย์ทดลอง มีร่างกายที่สูงใหญ่และพละกำลังที่มากกว่า ก็เล่นเอาพวกกลุ่มพันธมิตรเกือบแย่เหมือนกันละครับ โดยไฮไลท์ของ อี พี นี้ก็อยู่ที่ขุมพลัง Skibidi Toilet มนุษย์ทดลองหมายเลขหกฮะ ที่ตัวของมันนั้นสามารถปล่อยแก๊สสีม่วงออกมาได้ โดยเจ้าแก๊สสีม่วงนี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดภาพหลอนครับ และเหยื่อรายแรกของเขาก็คือ Assassin Drill Man เขาได้เห็นภาพหลอนมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฐานทัพของพวก Drill Man ถูกทำลาย หรือจะเป็นตอนที่ Drill Woman โดนจับตัวไป แต่สุดท้ายเขาก็สามารถออกมาจากภาพหลอนนั้นได้ครับ ส่วนเหยื่อรายต่อไปจะเป็นทางด้านของ Clock Woman ครับ โดยจะมีอาการภาพหลอนคล้ายๆกันเลยฮะ เธอได้เห็นภาพของฐานทัพนาฬิกาถูกทำลายต่อหน้าต่อตา นอกจากนั้นยังเห็นหัวหน้าของกลุ่มนาฬิกาผุดขึ้นมาจากหลุมศพอีกด้วยฮะ และดูเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถออกจากภาพหลอนนี้ได้ด้วยครับ สุดท้ายก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยฮะ ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือ Normal Drillman ที่มาพร้อมกับสว่านคู่ใจของเขาอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งนี่ก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งที่ สาม ของ Normal Drillman ตัวนี้ฮะ โดยในครั้งแรกนั้นเราจะได้เห็นเขาใน อี พี ที่ สิบ บอกเลยว่าตอนนั้นได้แต่งงว่าพี่แกขุดอะไรอยู่ แล้วก็มีการมาเฉลยใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง ครับ ที่พี่แกโผล่มาหยุดทางด้านของจรวดนิวเคลียร์เอาไว้ได้ทันเวลานั่นเอง และล่าสุดก็ อี พี นี้เลยครับขุดสว่านมาได้ตรงจังหวะตั้งแต่ตอนที่ Clock Woman โดนควันพิษเข้าไปจนสุดท้ายมาหยุดทางด้านของ Skibidi Toilet มนุษย์ทดลองเบอร์ หก เอาไว้ได้นั่นเองครับ และนั่นก็คือบทสรุปใน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part หนึ่ง Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันต่อว่า part สอง คุณดอมจะเดินเนื้อเรื่องยังไง จะมีทางด้านของเหตุการณ์ของพวกกลุ่ม titan ตัวใหญ่บ้างหรือเปล่านั่นเองครับผมสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับผม เพื่อนๆมีทฤษฎีหรือมีข้อมูลอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนั่นเอง วันนี้มาเร็วไปเร็วแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ